ส่งงานครับ Honda Accord Gen 8 นะฮะ เครื่อง 2.0 ล้อ 16 นะครับ ท่อเดิมด้วยนะฮะ คันนี้ จัด remap นะฮะ ก็จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน โซฮอล91 นะครับ แล้วก็ระบบ LPG ด้วยนะครับ นี่ นะฮะ ก็หลักๆนะครับ Accord Gen 8 CRV Gen 3 Gen 4 Accord Gen 9 ด้วยเอา เดินเบาสั่นนะครับอ่ะ กล้อง สั่นไหม จะทำยังไงให้รู้ว่ามันสั่น นะฮะ อ่ะ ก็เป็นโรคประจำตัวเขานะครับ ยันแท่นเครื่องอ่อนแอ นะฮะอ่ะสั่น อ่ะ กระจกสั่น นะครับ ก่อนหน้านี้สั่นกว่านี้อีกนะ อ่ะ ก็เป็นโรคประจำตัวเขานะครับ 2.0 Gen 8 กับ Gen 3 นะครับ หนักหน่อยนะฮะ เพราะว่า รอบเครื่องต่ำเตี้ยเรียดินเลยนะฮะ อ่ะ ไม่ใช่รอบเครื่องเดิมนะครับ เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นะฮะ โอ้ยสั่นน้อยลงชัดเจนนะครับ ก่อนหน้าสั่นกว่านี้อีก นะฮะ อ่ะ โอเค ประเด็นแรกไป ประเด็นสองก็จูนให้ครบหมดนะฮะ ทุกอย่างคันเร่งไฟน้ำมันเกียร์ เปิดลงเปิดรอบปลดทุกอย่างนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมี ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน5นาที10นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค เหมือนเดิมฮะเปิดแอร์เดี๋ยวจะเป็นเกียร์ D นะครับ ทดสอบอัตราเร่งนะฮะ อ่ะ อันนี้เป็นน้ำมันนะครับ ส่วนแก๊สนะครับ เมื่อกี้เช็คให้แล้ว คันนี้ไม่ได้เป็นแก๊สระบบ OBD นะครับ แก๊สระบบ OBD นะฮะ หลังจูนแล้วนะครับ ค่าแก๊สจะปรับเปลี่ยนตามค่าน้ำมันเองอัตโนมัตินะครับ เพราะกล่องแก๊ส มีการดึงค่าจาก ECU มาปรับตลอดเวลานะครับ ส่วนคันนี้ไม่ใช่เป็นระบบ OBD นะฮะเป็นระบบจูน ปกติ หัวฉีดเป็นแก๊สหัวฉีดนะครับ OBD ก็เป็นหัวฉีดนะฮะแต่อันนี้เป็นระบบ รุ่นเก่านะครับก็คือใช้มือจูนนะฮะใช้คอมพิวเตอร์เข้าไปจูนนะครับ ก็ถ้ามีเจ้าของดูอยู่ก็แนะนำนะฮะ ไปร้านแก๊สแถวบ้านก็ได้ครับให้เขาปรับแก๊สให้เท่ากับน้ำมันนะฮะอัตราเร่งก็จะดีขึ้นเทียบเท่าน้ำมันเลยนะครับ การปรับจูนแก๊ส ไม่ใช่สิ การจูนรถให้ประหยัดน้ำมันนะครับไม่ใช่ปรับให้มันบาง นะฮะไม่ได้ปรับเชื้อเพลิงให้มันบาง นะครับบางมีส่วน แต่ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะ ปรับให้มันพอดี นะครับเผาไหม้หมดจด เผาไหม้สมบูรณ์มีกำลังมากที่สุด มันก็จะทำให้รถประหยัดน้ำมัน รถประหยัดเชื้อเพลิงขึ้นนะครับเท่าที่ผม จูนรถมาก็จะเจอพวกรถแก๊ส นะฮะส่วนใหญ่เลยจูนบางกันจ่อยเลย นะครับ ไม่รู้จะบางไปไหน AF นะครับเสี่ยงลูกละลาย เยอะแยะนะฮะ AF 14.7 นะฮะช่วงรอบเดินเบาขับไอเดิลเรื่อยๆ เป็นเรื่องปกติครับ แต่เราพอเร่งแซงนะครับ ถ้ายังเป็น AF 14.7 อยู่ก็ถือว่าบาง นะฮะก็บางพอสมควรเลยแหละ นะครับอย่างรถฟีด Honda Freed ก็ได้ครับใช้น้ำมัน E20 อ่ะเอาเป็นน้ำมันโซฮอล์95กันเนี่ย เดิมๆเลยนะฮะ AF ยังอยู่13ปลายเลย บางนะครับ13กลาง13ปลายบางมันถึงได้อืดกัน Honda Freed นะฮะปรับจูนแล้วปรับอะไรแล้ว นะครับ AF ค่าน้อยลง เชื้อเพลิงหนาขึ้นแต่เราปรับให้มันเหมาะสม นะฮะรถก็มีกำลังมากกว่าเดิมแล้วก็ทำให้ประหยัดกว่าเดิมนะครับ แก๊สเห็นจูนกันโอ้โหบางไม่รู้จะบางไปไหนนะฮะ ก็ นะฮะผลส่งผลระยะยาวนะ อ่ะโอเค เรามาดูตาเล่นกันว่าเป็นยังไงนะครับผมให้ ความรู้ไปนิดหน่อยนะฮะ โอเคอาจจะไม่ใช่ความรู้ที่ ถูกต้อง 100% หรอกครับแต่เอาจากประสบการณ์ล้วนๆเลยนะฮะ โอเคผมจูนรถมา3 ปีก็ โอ้โหอย่าใช้คำว่าหลักร้อยคันเลย นะฮะ ผมเจอมาเยอะแล้วนะครับ อ่ะโอเคมาดูตาเล่นกันไป อันนี้น้ำมันโซฮอล์91นะครับ ลืมดูเลขไมล์ออกไมล์150,000 2.0 ใครๆก็บูลลี่มันว่ามันอืด อืดไหม อืดไหมดูความเร็วดูรอบอืดไหม ต่อเกียร์นุ่มด้วยเอา อ่ะโอเค ส่วนตัวผมก็ใช้ Accord Gen 8 2.0 นะครับผมก็ปรับรอบเหมือนกันนะฮะยางเทนเครื่องก็สู้ไม่ไหวแล้วครับ ชุดหนึ่งเกือบ 20,000 บาทนะฮะของแท้ นะครับของเทียบก็เปลี่ยนแล้วก็ไปจบนะฮะ อ่ะ โอเคลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen 8 2.0 นะครับมีอะไรต่างๆจากรถท่านบ้างอัตราเร่งเป็นยังไงคันนี้น้ำมันโซฮอล์91นะฮะล้อน่าจะล้อ16นะครับ แล้วก็ท่อเดิมนะฮะ โอเคพี่จูนคันละ 3,500 บาทนะครับหลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะ แล้วก็ ยกเว้นแต่สลับเกียร์มานะครับออโต้ไป MT MT ไปออโต้นะครับหรือว่าจะ ติดตั้งเทอร์โบมาอยากจูนกล่องเดิมนะฮะก็มีค่าจูนนะฮะ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย73นะครับอยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะฮะที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะครับ บวกค่าเดินทางนะฮะแล้วก็ ติดตามเราได้ทั้ง3ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับแค่พิมพ์ P จูน Remap Honda ก็เจอเลยนะครับ โอเคอ่ะอันนี้ผมกดที่ดู แก๊สนะครับ LPG นะฮะ อันนี้คือช่วงใช้คันเร่งทั่วไป นะครับดูค่า AF 14.7 นี่คือปกติ กดคันเร่ง100เป็นไง รอปลายล่อไป15กว่าเลย นะฮะ อ่ะ โอเคส่งงานครับสำหรับ G8 2.0 นะครับ Remap น้ำมันโซฮอล์91 มีระบบ LPG ด้วยนะครับแก้ตัวสั่นให้เรียบร้อย ขอบคุณครับ